ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะก็บอกเลยว่าพัดลมวันนี้คือตั้งแต่ได้มาคือมันใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ก็แบตอึดมากแก ฉันอยากจะแนะนำเลยว่าใครที่อยากได้พัดลมวันนี้ฟังก์ชันมีหนึ่งก็คือไฟ แล้วก็เร่งได้5ระดับ แล้วลมที่ให้มาก็ไม่ได้แย่เลยสำหรับพัดลมพกพาเครื่องหนึ่งนะฮะ เอาไว้แบบเวลาใครก็ตามที่ไปห้องน้ำอ่ะร้อน พกได้ หรือจะยึดติดหรือจะหาที่เหล็กแขวนในห้องน้ำแขวนปุ๊บก็ปรับได้มันปรับได้มันหมุนได้360องศาเลยแกจะเอามุมไหนท่าไหนได้เลยนะฮะซึ่ง มีอันเนี้ยไว้แล้วมันดีมากฉันอยากจะให้แนะนำอยากจะแนะนำว่าใครที่ยังไม่อยากได้ หรือใครที่ยังไม่มีจะใช้คำว่าไม่อยากได้ไม่ได้สิใครที่อยากได้หรือใครที่ยังไม่มีอันเนี้ย พกไว้เวลาไปแบบไปตั้งแคมป์เวลาไปเล่นน้ำตกเวลาไปที่ไหนก็ตามที่มันไม่มีไฟอ่ะแต่เราชาร์จแบตพัดลมเราเต็มเราจะเย็นเราจะสบายกว่าคนอื่นแน่นอนฉันแนะนำฉัน confirm จากการใช้จริงของฉันในทุกๆวันเพราะว่าฉันชอบเอาไป เปิดตอนที่ออกกำลังกายบนแผ่น นั้นน่ะแผ่นที่เขาเล่นโยคะกันน่ะฉันเอาไปออกกำลังกายฉันเอาไปเปิดจอหน้าฉันเลยสะดวกมากใครสนใจซิมตะกร้าหรือเป็นสนใจได้เลยของแบบนี้ต้องลองนะจ๊ะ